ปรัชญาของโรงเรียน มนุษย์ที่มีคุณภาพ คือมนุษย์ที่มีคุณธรรมและความรู้ คติพจน์ของโรงเรียน ศึกษาดี มีวินัย ใจเมตตา ใฝ่หาคุณธรรม เลิศล้ำการงาน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนโรซาริโอวิทยา มุ่งพัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลทั้งครบ พร้อมด้วยศาสตร์และศิลป์ กรอบด้วยคุณธรรม ความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เอกลักษณ์ของโรงเรียน ภาษาดี มีใจรักสิ่งแวดล้อม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ความรู้เพื่อส่วนรวม พอเพียงในส่วนตน ค่านิยมของโรงเรียน ดำรงตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม โรงเรียนโรซาริโอวิทยา มุ่งพัฒนาเพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการ ควบคู่คุณธรรม และทักษะชีวิต ภายใต้การบริหารการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เสริมสร้างทักษะการวิเคราะห์และแก้ปัญหา ส่งเสริมการเรียนรู้จากการทดลอง พัฒนาทักษะการฟัง พูด อ่าน เขียน ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และความเข้าใจในสังคม ส่งเสริมทักษะการสื่อสารเพื่อก้าวสู่สากล พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ผ่านดนตรี นาฏศิลป์ และทัศนศิลป์ การฝึกทักษะชีวิต และการประกอบอาชีพ เพื่อความพร้อมในอนาคต รวมไปถึงส่งเสริมสุขภาพทางกายและใจผ่านกิจกรรมกีฬา โรงเรียนโรซาริโอวิทยา มีห้องเรียนปฏิบัติการ ด้วยการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการศึกษา พัฒนาทักษะรอบด้าน และการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียนทุกคน อาทิเช่น ห้องสมุด ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ และห้องเรียน iPad ในอนาคต และได้นำระบบสมาร์ทการ์ดเข้ามาใช้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักเรียน และเตรียมความพร้อมสู่สังคมดิจิทัลในอนาคต โรงเรียนโรซาริโอวิทยา ปลูกฝังให้นักเรียนมีใจรักสิ่งแวดล้อม ตามเอกลักษณ์ของโรงเรียน และเข้าร่วมโครงการ Low Carbon School และยังมีการจัดกิจกรรมภายในโรงเรียน เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการด้านร่างกาย จิตใจ สังคม สติปัญญา และส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมสัมพันธ์ชุมชน เพื่อเรียนรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในชุมชน สำหรับการเดินทางมาเรียน ทางโรงเรียนโรซาริโอวิทยา มีรถรับส่งของโรงเรียน และรถรับส่งข้างนอกที่ส่งตามหมู่บ้าน และยังมีหอพักประจำให้กับนักเรียนที่อยู่บ้านไกล เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครองที่สนใจส่งบุตรหลานของท่านมาเรียน สำหรับนักเรียนที่กำลังมองหาโรงเรียนที่ให้มากกว่าความรู้ ขอให้โรงเรียนโรซาริโอวิทยาเป็นหนึ่งทางเลือก พร้อมดูแล พัฒนารอบด้าน ใส่ใจในความปลอดภัย มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวโรงเรียนโรซาริโอวิทยานะครับ เพราะอนาคตที่ดีเริ่มต้นที่การศึกษาที่มีคุณภาพ แล้วพบกันนะครับ